แกรนเคลื่อนไหวครั้งแรกหลังเลิกเด่นคุณปิดฉากรัก4 ปี แฟนๆที่ติดตามคู่นี้ต่างช็อกไม่น้อยหลังมีข่าวยืนยันแล้วว่านักร้องสาวแกรนด์ กรณ์ภัสสรด้วยเสียงกล้าวหรือแกรนเดอะสตาร์กับพระเอกหนุ่มกามลำเด่นคุณงามเด่นได้เลิกรากันแล้วคบหาดูใจกันมานานร่วม4 ปีด้วยทัศนคติที่ต่างกันเป้าหมายต่างกันแน่นอนว่าทั้งคู่พยายามปรับกันแล้วแต่ก็ไม่รอดแยกทางกันมา3 เดือนแล้ว และยังไม่ได้เจอกันแต่ทุกวันนี้ยังโทรหาพูดคุยกันในส่วนอนาคตจะมีโอกาส return หรือไม่นั้นฝ่ายชายให้สัมภาษณ์ว่า ยังไม่รู้แต่ทุกวันนี้เป็นเพื่อนกันน่าจะดีกว่าเขาก็ยังเรียกผมว่าไอ้หมาเหมือนเดิมและถ้าเขาจะมีใครเข้ามาผมก็โอเคทั้งนี้เด่นคุณยังบอกอีกด้วยว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวของแกรนหรือการเลี้ยงดูที่ต่างกันเพราะทุกคนน่ารักกับผมมากมันเป็นเรื่องความชอบและไม่ชอบของผมกับเขามากกว่า ล่าสุดแกรนด์ กรณ์ภัสสรก็ได้เคลื่อนไหวผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวสั้นๆด้วยข้อความว่าขอบคุณทุกกำลังใจนะคะซึ่งก็มีแฟนๆเข้าไปให้กำลังใจโอบกอดอย่างท่วมท้น